ฉินกง
อ๋อท่านแม่ ดึกป่านนี้ไม่นอนอีกเหรอ
ยังคิดไม่ตกเหรอ
<laughs> กลับด่านเซียนเสียหรือบุกนานกิง ล้วนแต่ต้องคิดให้รอบคอบ
นั่นแสดงว่าเจ้ายังไม่รู้ว่าจะบุกนานกิงหรือว่ากลับด่านใช่ไหม
ยังเลย
ดีสองฝ่ายนั้นยาก น่าเห็นใจ
ท่านแม่ ลูกยินดีสละแม้ชีวิตนะ แต่ว่า
แต่ว่านำกองทัพตายกับเจ้าไม่ได้ เจ้าควรคำนึงถึงส่วนรวมนะ
ท่านแม่นะ เห็นด้วยกับการกลับด่านเซียนเสียอย่างนั้นเลย
แม่หากทำตามประสงค์แม่ เจ้าทำได้เหรอ
แต่ว่าพ่อ
แม่รู้ว่าเจ้ากตัญญูเท่านี้แม่ก็ดีใจแล้ว
ท่านแม่ อย่าวิตกเลย เขาต้องช่วยพ่อให้ได้
แม่อยู่กับเจ้าถึงป่านนี้ แม่รู้สึกดีใจแล้ว นี่ก็ดึกแล้ว แม่ไปนอนแล้วนะ
ท่านแม่
แม่ไม่อยากเป็นคนบาปนะ ซีอี้
อ๋อท่านแม่
รอฉินกงเหรอจ๊ะ
เขากำลังวุ่นและไม่กล้ารบกวนค่ะ
แต่เจ้าคงเป็นห่วงเลยรออยู่ใช่ไหม ฉินกงมีเจ้าดูแล เขาก็วางใจ
เสียดาย ที่เขาช่วยเขาไม่ได้
พรุ่งนี้เขาจะไปไหว้พระ ขอให้ช่วยคุ้มครองเขา
เข้าไปด้วยนะคะ
ไม่ต้องหรอก ป้าหยางไปกับแม่ได้ เวลานี้นะ่ะชินกงต้องการเจ้าคอยให้กำลังใจ
งั้นท่านแม่รักษาตัวนะคะ
ฝากบอกฉินกงด้วยนะ อย่าลืมว่าส่วนรวมย่อมมาก่อน อย่าใช้เพียงอารมณ์ล่ะ
明知不可以避。